ลาดีเขา บี สตรองไล ทดสอบใหม่ ได้ไหมใหม่มาแล้วจ้า ไม่รู้มีใครอยากเห็นหน้าผมหรือเปล่านะ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวไปดู gameplay ตัวของแฟรงกี้กันก่อนเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ซึ่งก็เป็นเกมที่ผมอัดมา ไว้ก่อน หน้านั้นแล้วนะ แล้วค่อยจะเอามาพากย์ทีหลังนั่นเองนะ ซึ่งก็อาจจะแย่หน่อยนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เล่นแบบเล่นไปแล้วก็พูดไปด้วยนะ ก็เอามาพากย์ทีหลังนั่นเองนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็ช่องฟรีซีแรกตัวที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นั่นเองนะก็เป็นตัวของแฟรงกี้หมัดดำนั่นเองนะแฟรงกี้เอ็กซ์นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเล่นอ่าด้วยใช้บัตรอัพเวลร้อยนะ ก็ใช้ทั้งหมดสามใบเลยนั่นเอง ซึ่งก็ ไม่สามารถเล่นในซีซั่นเดียวนะ ต้องเล่นทั้งหมดสองซีซั่นนะ ซีซั่นที่แล้วก็เล่นไปได้แค่สองใบนะโอเคเราจีเลเซอร์ไปก่อนจีเลเซอร์ก่อนอู้ได้ <laughs> ตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอ โอเค คลิปนี้ผมก็เพิ่งได้ไมค์ใหม่มานะ พร้อมกับหูฟังเลยนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะคลิปนี้ ก็ถ้าชอบดี ก็ถ้าใครชอบก็เรียนไปนะ โอเค หันมาหันหน้าบอดแล้ว เอ่อ laser beam laser beam โอเค <laughs> เฮ้ย ได้ดูดำเลย โอ้อย่างแรงนะ อันนี้คือเร็วหนึ่งร้อยเลยนะ จำไม่ได้แล้วว่าเหรียญเส้นอะไรไปนะ จีเลเซอร์บอดโอ้โห มันดอได้ มันมันดอได้ปะ เร็วนะ Radical Beam เออ Radical Beam ยังไง เอาดอแล้ววันนี้เราต่อยไปก่อน โอเค กันตายเขาเด้งแล้วกันตายเขาเด้งแล้วยังไง ไอ้กุซานเอาดอแล้ววันนี้ตีไป ดอมาก่อน ตี ตีไปโอเคนึกว่าเขาจะดอได้นะ <laughs> โอเคเรามาดึงธงก่อน เฮ้ย เอสเน็กมา เฮ้ย ออกมาก่อน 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 ยังไง จางวันนี้เราชาร์จ ลาดีเขา บีบ โอ้โห โดนหินเน้นๆเลยมันดอนได้เราต่อยไปก่อน โอเค โดนหนวดดำไปแล้วเรายังไงตีไป โอเค เรียบร้อยนะ ถ้าจะไม่ผิดผมใส่เป็นซับไอ้นี่มาด้วยนะ ซับเจ็ดเทพ <laughs> ทำให้มันติดสั่นได้นานขึ้นนะเอายังไง เราลาดีเขาบีมไปเรียบร้อย โอ้ ได้จินเบไปหนึ่งตัวอ๋อ ไอไอ ไอพี่น้องไอพี่น้องนรก ตีไป อ่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้แล้วลาดีเขาบีบโอ้โหมันรอได้ขนาดนี้เหรอแล้วนี่เลยซองไลท์ไปซองไลท์ไปเรียบร้อย โอเคเหมือนโรเจอร์เขาจะมา มาแล้วเราขึ้นไปข้างบน <laughs> ขึ้นไปข้างบนก่อนเรายังไม่มั่นใจใน perfect dodge ของเรา โอเคขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ลงไปใหม่ เฮ้ย dodge มา โอเค bug dodge bug dodge <laughs> ต่อยไปต่อยไป ยังไงเราลาที่เขา อ่ะ dodge แล้ววันนี้ บี โอ้ไม่ตายตีไปตีไปเฮ้ย เราติดสถานะด้วยวะ <laughs> คือผมไม่ได้แทบไม่รู้ trait ของไอ้นี่แฟรงกี้นะโอ้เรียบร้อยเลยโดน โดนคิดรอบีบกระโหลกไปโอเค เดี๋ยวก็รอเกินใหม่กันอีกทีนึงนะอีกสี่สิบวิน่าจะทันอยู่นะอีกฝั่งเขาเกิดกันหมดเลยนะ โอเคโอ้โหเราเป็นจินเบย์เลยนะ โอเคฝั่งเขาเป็นสายวิ่งตัวเดียวนะจินเบย์ ดังนั้นเราก็ต้องระวังธงบ้านกันหน่อยนึง ดู ตอนนี้จินเบย์ขึ้นฟองมาแล้วใครลงมายังไงเรา เอาไอเด็กเปรตเราลาที่เข้าบีมไปโอ้โห มาในนี่ก่อนมันนี่เราปล่อยไปยังไงจินเบย์ ยังไงนี่ ดอนแล้ววันนี้เราโอ้โหดอนดอนไม่ทันดอนไม่ทัน ไม่เป็นไรเราน่าจะตีนอกธงได้อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมจินเบย์ ตีไปเอาดอนวันนี้เราลาที่เขาบีมไปโอเคสวยงามสตูซี่เรียบร้อยเกมที่หนึ่งก็จบกันไปนะนึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะ <laughs> โอเคมา เอ็ม วี พี เป็นของเบอร์สองนะโอเคเราไปต่อเกมที่สองกันเลยดีกว่า แล้วเกมที่สองนะครับนั่นมึงแสนเก้าหมื่นน่าเลยนะสับทีมเราอู้มีไคโดด้วยเหรอเอามาทำไมนี่เราก็หน่วยดำสองตัวนะพลังเข้าถึงแสนเก้าหมื่นหกพันเลยนะโอ้โห <laughs> หน่วยดำสามตัวเลยเหรอ อ๋อบอกเลยนะว่าคลิปนี้ จะไม่ได้มีการแบบคัดเกมที่แบบเล่นดีๆนะเพราะว่า บัตรอัพเวลร้อยมีจำกัดนะแค่สามใบ ก็เอาให้ดูเน้นๆเลยสามเกมนะแล้วซึ่งผมก็แบบเล่นเกมสามเกมแรกด้วยเราชีไปก่อนโอเคชีถึงด้วยนะ แต่ไปเห็นของช่องอื่นมาเอ้ยดอนมา เราลาเอ้ยไม่ใช่สตองไลท์ซอกไลท์ <laughs> เกือบจะลาดีเข้าบีมละ แอบไปเห็นในช่องอื่นมาแล้วว่า skill ไอเลเซอร์เนี่ย มันระยะไกลนะ ก็ไม่รู้ว่าจะไกลขนาดนี้นะ <laughs> โอเคเรามาชาร์จหลังหลังตึก ลาดีเขาบีไปโอ้โห โดนโดนไปจึงนึงเรานี่เลยไอ้ซอกไลตีไปเรียบร้อย <laughs> ต้นหัวดำง่ายจัดเลยนะตัวนี้ เออ แล้วว่าเป็นอีกตัวนะที่ ไม่ค่อยกลัวคิซารุเท่าไหร่นะแล้วก็ตีหนวดดำเข้าแล้วนะถ้าใครมีก็ น่าจะเล่นกันหนุกกว่าผมว่าน่าจะเล่นสนุกกว่าโรเจอร์หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันไอดีลองผมมีโรเจอร์แต่ว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะ โอเคป่ะดึงตรงนี้ไปก่อน เฮ้ย เราขึ้นไปข้างบน เราต้องเล่นเป็นสายวิ่งและทีมเรา ไม่มีวิ่งกันเลย เฮ้ยอีกฝ่ายขึ้นมา เราเฮ ดิจิตอลดิจิตอลเรา ยังไงลงมาแล้วเราลาที่เข้า beam ไป โอเคโดนอยู่โดนอยู่ นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วนะ skill เราไอ้นี่นานเกิน เอ้ย เราดอมายังไงเรา strong light เรียบร้อย จะมีคนลงมาไหม เหมือนจะไม่มีคนลงมา มีลงไปลง A คนหนึ่งนะ เราก็มาดึงธง B โอเค โอ้โห ธงเราโดนดึงสองธงเลยว่ะ ต้องขึ้นไปกันธงบนละ ใครว่าสองตัว โอ้โหคิซารุด้วยเหรอ <laughs> ตีไปก่อนทีนึง แล้วเราซองไลท์ไป โอ้โห มันลงกลาง เฮ้ยแซเทิร์นเราลาดีเขาบี โอ้ยแรงแรงแรง <laughs> แรงว่ะแรงว่ะ ยังไงเราลาดีเข้าบีมได้อีกรอบบีไปทีนึง โอ้ มันล้มว่ะ มันล้มว่ะ ยังไงแซเทิร์นเอ้ย โอ้คิซารุมา เฮ้ย เรา เอ้ย อ๋อเรียบร้อยเลย เราโดนตัวอะไรตายวะ โอ้โดนแซเทิร์น โอ้โห เรียบร้อยเลย เหลืออยู่ ห้าสิบวิโอเคเราหนวดดำมาเล่นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอีกฝั่งเขา เนียนครบตี้ หนวดดำสองตัวแล้วก็สายวิ่งสองตัว มีคนลงมาคนหนึ่งเรานี่เลย โอ้โหเวก็พังด้วย หนวดดำเราจะ skill เข้าหรือเปล่าเนี่ย เอาบินไปแล้ว ออกมาธงล่างมาธงบี แย่แล้ว ยี่สิบวิ ยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดเอ้ยโดนดูดโดนดูด เฮ้ยสลับกันดูดเหรอ ไอ้เราเราดูดมันเหรอวะเมื่อกี้ อ่ะโอ้มันไม่ตีเคาน์เตอร์เราวะ แต่ไม่เป็นไร เรามาดึงธง ขออนุญาตดึงธงเลยสิวิ ดึงทันไหม โอเคเวก็พังมาไม่ทันเรียบร้อยเอ้ยธงบนธงบน โอ้โห โดนจนได้ธงบน เรียบร้อยเลยเกมนี้เราก็แพ้ไปละโอ้สาเล่นดี เรียบร้อยเลย
ไอ้เพียว ไอ้เด็กเหี้ย
แล้วเกมสุดท้ายนะกำลังสองแสนหนึ่งพันนะครับสับทีมเรามีคิซารุมีโรเจอร์แล้วก็ตัวของชอปเปอร์นะพนักงานทั้งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะ มีโรเจอร์มีซาเทิร์นคิซารุแล้วก็ นวดดำนะ เออเกมนี้เราจะไปรอดไหมเนี่ยทีมเราไม่มี ทีมเราหมัดล้วนเลยนี่หว่า <laughs> ใจดีที่มีชอปเปอร์เป็นเป็นโล่ได้แต่ฝั่งเขา มีวิ่งเลยน่าจะเก็บ ไอโรเจอร์ฝั่งเขาได้ไหมเนี่ย ต้องพึ่งคิซารุละ ในการเก็บโรเจอร์ อ่าฮะ โอ้คิซารุ skill แบบนี้เหรอ เอ้ยโรเจอร์มาคิซารุฝากหน่อย เออซองไลฟ์ก่อน เราลาดิเขาบีบายบีบายมันกระต่ายเด้งยังวะกระต่ายเด้งยังวะตีไปตีไปอันนี้กระต่ายเด้งละเอาแต่คิสรุเราไม่อยู่ละ เดี๋ยวต้องมากันไอ้นี่เหรอวะยังไง ลาดิเขาตอนไหม อ้าว โดนแบบนี้เราบีไปโอ้ไม่ตายดอมาเอาดอได้เฉย เราสตรองไลท์โอ้โห ไอ้นี่มันเอามาตัดสวนมายังไงกดตกใจไปทีนึง เออตีไป อ่ะนอนแล้ววันนี้เราลาที่เข้าบีมไป โอเคตายอยู่ <laughs> โอ้โหกว่าจะเก็บโรเจอร์ได้อย่างนานแล้วคิซารุเรามาแล้ว ไม่ทันเราเพื่อน เราเก็บไอ้โรเจอร์เขาไปได้ละอีกฝั่งเขามาเป็นหนวดดำสองตัวแล้วแล้วก็คิซารุหนึ่งตัว เราน่าจะไหวอยู่แล้ววะ โอ้ยหนวดดำสามตัวเลย <laughs> โอเค ขออนุญาต ตั้งสไนขออนุญาตตั้งป้อม ลาดีเขา ยังไงเราเล็งเล็งดีๆเล็งดีๆบีมไป เออเรียบร้อยได้ โดนดำมาอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ บีมอีกทีหนึ่งยังไงเล็งคิซารุเราบีมไปโอ้โห ทำไม skill ไม่เข้าเลยวะ <laughs> แล้วเราสองไลท์ไปเอ้ยสองไลท์ไม่โดนตีไปตีไปตีไปโดนตีตีตีไป ไปทีมเราไปแช่งเขียวด้วยทีมเราไปแช่งเขียวด้วยยังไง ลาที่เขาบีมไปโอเคได้โรเจอร์เอ้ยไม่ได้โรเจอร์ได้คิซารุโรเจอร์เข้ามา ไอ้นี่ละไอ้โรเจอร์นี่ละโอเค skill ไม่โดนเราซองไลท์ไปเอ้ยหมื่นห้าหมื่นห้าแต่มัน มันติดบูทอะแล้วทีมเราไม่มีใครมากันเลย เฮ้ยดอมา โอเคบักดอได้ตีไปเฮ้ยตีไม่โดน เรา ดาชาร์จมา ลาที่เขาบีโอ้โหมันดอได้เฮ้ยมาเล็งเรามาเล็งเราดอมาดอไม่ได้เราสตรองไลท์สตรองไลท์ตีไปตีไป โอ้โหตีไม่เข้าเลย <laughs> ตีไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนอะไรอ่ะโอ้เรียบร้อยเลยโดน โดนคุมาบอนนี่ โอเคน่าจะต้องเอาหนวดดำมาแล้วเกมนี้ไม่น่าจะชนะแล้ว ทีมเราไม่มีสายวิ่งเลยอ่ะ มีแต่สายหมัด แล้วเราก็เล่นหมัดคู่เลยอ่ะแต่ว่าเราก็กันโรเจอร์ให้สองตัวเลยนะเว้ย กันโรเจอร์ให้ตัวหนึ่งเออไม่รู้ตัวที่สองกันได้หรือเปล่า โอเคยังไงหนวดดำ ดอมาดอมาได้เราต่อยไปโอมันดอได้เอ้ยเฮ้ยโดนหน่อยเอาเฮ้ยเรายังไม่ล้มอ่อนล้มอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดึง ดึงธง เรียบร้อยธงกลางได้แต่ธงดีไม่มีใครไปดึงเรียบร้อยเลยโอเคก็จบไปนะครับสำหรับตัวของแฟรงกี้ในคลิปนี้นั่นเองก็สำหรับใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน